สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับต้นข้าว Reaction ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ต้นข้าวก็จะมา Reaction ซีรีส์ใหม่แกะกล่องนะคะ ที่เพิ่งแบบเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ นั่นก็คือ Official Pilot ของ TheLoveMatter นะคะ ติวเตอร์ติวรักค่ะ เออ ใครดูกันมาแล้วบ้างเอ่ย ถ้ายังไม่ดูเรามาดูกันพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยทุกคน ปึ้ง
เตรียมตัว
ยังไง อ๋อ เอาไปเรื่องเกี่ยวกับนักกีฬาเนาะ อุ้ย อ่ะ เลิศเปิดได้ดีทุกคน
ก็เพราะว่าชมรมเราไม่มีผลงานติดต่อกันมาหลายปี แต่ครูไปต่อรองมาแล้ว ภายในเทอมแรก พวกเราต้องมีผลงาน
เด็กใหม่เยอะเนาะเพราะว่าแบบไม่คุ้นหน้าเลยอ่ะ
แต่ว่าทางโรงเรียน จะไม่สนับสนุนเงินทุนอะไรทั้งสิ้น
ว่าแต่จะมี คนหนึ่งที่แบบ ไอ้คนนี้คุ้นหน้าอยู่ คือเด็กใหม่เยอะมาก
พวกมาทำไม
ก็มาอำลาอะไรส่งท้ายชมรมไง
หรือว่าฉันไม่ได้อัปเดตแบบดาราซีรีส์วายไปเลยช่วงนี้หรือยังไง
ได้ข่าวว่าจะโดนยุบนี่
นี่พวกมึงกวนตีนกูเหรอ
หยุดอยู่อย่างนี้นะ ถ้ามีเรื่องกันนะชมรมเราโดนยุบจริงๆแน่
คุณครูแอบเสียวอยู่ เมื่อชมรมจะโดนยุบ
สวัสดีครับ
แล้วยังไงอู้
ผมภาคินสินทปกรณ์
หลงล
เป็นครูฝึกสอนประจำวิชาพละ
ี คือโรงเรียนมีความอินเตอร์อยู่
สวัสดีครับ ผมเตชินพัชรวสินทร์เป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องพยาบาลครับ
เออเลิศ
รวบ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 เฮ้ย
เด็กๆ นี่ครูภาคิน จะมาเป็นโค้ชว่ายน้ำให้กับพวกเรา
นี่นาย นาย
ฉันคุ้นหน้าน้อง
ถ้าจะเอาไอ้คนนี้มาเป็นโค้ชนะ
คนนี้มาก
ผมไม่ยอมหรอก
เหมือนแสดงเรื่อง
ก็ถ้ามีเด็กนี้อยู่ในชมรมอะผมก็ไม่เป็นโค้ชเหมือนกัน
เกี่ยวกับเชฟกับอาหารสักเรื่องหนึ่งอะถ้าจำไม่ผิดอะนะ
อย่าเพิ่ง
จังหวะโบบะ
เฮ้ย หลบดิ ไปแล้วปะ
คือมันต้องขนาดนี้ไหมแค่มาห้องพยาบาล
ปล่อยกูลง
คืองง
นี่
ฉันขอเตือนไว้นะ ถ้าอยากทำงานที่โรงเรียนนี้แบบสงบสงบ ก็อย่ามาทำตัวเด่นเกินฉัน เข้าใจไหม
หา เด่นช่วง
เฮ้ยพวกมึง ให้ใครติวให้กูดีวะ
ก็ให้ครูภาคินติวให้สิ
ไม่อะ
มึงมีทางเลือกนักเหรอวะ
เออ นั่นไง
ไปดิ ไปเร็ว
นี่นาย ช่วยติวให้ฉันหน่อยได้ไหม
เรียกใครนาย นี่ใช่เป็นครูนะ ต้องเรียกใหม่สิ
ไม่ใช่ครูจริงซะหน่อย เป็นแค่ครูฝึกสอนนะ
ครูฝึกสอนก็ครูจริงจ้า
สรุปติวให้ไหม
ก็ติวให้ได้ แต่นายต้องเรียกฉันว่าพี่ก่อน
อุ๊ยเอา
ไม่เรียกก็ไม่ติวอะเอาไง
ครูก็ครูพี่ก็พี่ค่ะ
โอเค พี่ภาคินครับ
เออเลิศ
ติวให้เป่าได้ไหมครับ
เป็นเราเราจะติวไหมจ๊ะ
พอใจยัง
ได้สิครับน้องอาเปา เนี่ย พูดจาเพราะๆอย่างนี้ก็น่ารัก แต่ว่าเนี่ย เหลี่ยมอะอย่างนี้เลย ดูนะมันตั้งฉากใช่ปะ นี่เป็นมุมฉากใช่ไหม
ฉันว่ามันต้องมีดราม่าอะไรสักอย่างค่ะคุณผู้แชมป์ ฉันได้กลิ่นดราม่า
การเปลี่ยนแปลงชนิดใดที่อะตอมของธาตุหนึ่ง เปลี่ยนไปอีกธาตุหนึ่ง โอ้ยเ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 อ้ย
ดีทำไม
ครูนี่ครูนะนี่ทำไมทำไมหลับหลับหลับทำไมหลับทำไม หลับหลับทำไม
อีน้องนี่ก็ขยันเดินมาเจอเนาะ
คือสอนอยู่เนี่ย บอกหลับทำไม
แรงเยอะว่ะ
คืองง
เอ้ย นี่นี่นี่แน่
คือตั้งใจตัดให้ให้ไปเป็นดราม่าเกิน
เรียนไหม
กิน กิน ไม่ ไม่กินใช่ปะหืมบอกให้กินไง กิน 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 เออ กิน กิน กิน
ก็คือ ไม่พอใจมาลงที่เขา เออเดี๋ยวก็รักกัน
กูชอบพี่ภาคิน
กูก็ชอบ
เออ เออ
เฮ้ยใจเย็น
พากินมันเนื้อหอมเนาะ
ที่กูชอบอ่ะพี่เตชิน
งั้นเราต้องร่วมมือกัน มึงรู้ใช่ไหม ว่า
สองคนนั้นก็เป็นแฟนกัน
เราต้องแยกสองคนนั้นมาให้อยู่ด้วยกันสองต่อสอง
โอเคไม่ดราม่าแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยไม่โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้ เออปวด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  ตรงนี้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 
มึงเอาจริงในชีวิตโอ้ จบ จบ เลิศ คือแบบ
การแข่งขันว่ายน้ำ เราจำเป็นต้องหาเงิน เพื่อใช้ในการเดินทางไปแข่ง และเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆและวันนี้
เอาจริงถ้าเรื่องนี้ครูไม่มีคู่อ่ะเดี๋ยวเป็นคู่ให้ครูให้
ครูภาคิน ก็มีวิธีหาเงินมาบอกพวกเรา
เพราะว่าครูเสียวอยู่
ทุกคนเคยดูหนังเรื่อง Waterboy ของญี่ปุ่นไหม เราจะใช้วิธีในหนัง หาเงินเข้าชมรมเรา เราจะทำระบำใต้น้ำ
ฮะ
แต่คนในชมรมเรามันน้อยอ่ะ กูเลยหาคนมาเพิ่ม
เอาจริง
และครูขอแนะนำ ครูสอนระบำใต้น้ำของพวกเรา ครูเอวา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่
เอาจริงทุกคน
ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ว่า นะยังได้อยู่อ่ะมามา อ่ะไปให้สุด ความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีแต่ดันมีอุปสรรคอืม
กูชอบพี่เตชิน
เออ
มึงช่วยกูจีบหน่อย
โทษทีว่ะเพื่อน คงไม่ได้ว่ะ เพราะกูก็ชอบพี่เตชิ
งั้นเอางี้ มึงกับกูมาแข่งกัน ใครดีใครได้
ยังไง มันแบบ
พี่ชอบภาคิน
อ๋อ
ช่วยหลีกทางให้พี่หน่อยได้ไหม พี่รู้นะ ว่าเราก็ชอบภาคิน
เลิศ
ในเมื่อพี่พูดตรงๆผมก็ขอพูดตรงๆเหมือนกัน ผมไม่หลีก
เลิศ อ้าว ที่ว่า อ่า อ่ายังไง
เฮ้ยทำเชี่ยอะไร
กูขอโทษกูเมาไปหน่อย
มึงไปเลยนะ พี่ไปยอมให้เขาจูบได้ยังไงอะฮะ ทำไม ชอบให้คนอื่นเขาจูบมากใช่ปะ ชอบใช่ปะ ฮะ
เอาจริง
ผมขอโทษ
พี่ว่า
ไม่มีอะไร
อ่ะเดี๋ยวดูให้จบก่อนเผื่อ เผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ผมชอบพี่ พี่ได้ยินไหม ผมชอบพี่ แล้วพี่ล่ะคิดยังไงกับผม
ขอโทษป่ะ ฉันว่าเรายังไม่เหมาะจะชอบมันตอนนี้
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงตอนนี้ไม่ได้
มันเป็นอารมณ์แบบ
เป็นว่าผมเด็กเหรอ
กระอักกระอ่วนนะมึง
เพราะฉันเป็นครูนายไง
มันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะบท
แล้วนายก็เป็นนักเรียนของฉัน
เป็นเพราะแบบ นักแสดงหรือเป็นเพราะแบบ
ลองคิดดูมันเหมาะสมจะชอบกันไหม
เคมีหรือ
แต่พี่ก็เป็นแค่ครูฝึกสอนน่ะ ไม่ได้เป็นครูจริงๆซะหน่อย
นายเมาแล้วแหละไปกลับเถอะ เราห่างกันดีกว่าป่ะ ส่วนเรื่องติวเนี่ย นายทำได้แล้วนะ แล้วก็เรื่องว่ายน้ำอ่ะ ฉันให้ครูเชช่วยจัดการต่อแล้วกัน
พี่
เอาจริงดิ
พี่
ทำไมกูยังไม่เศร้าเลยวะ
บที่ได้คะแนนเต็มร้อย
เออ ยังไง
หากแต่ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่ง อยากให้เธอหันมองสักหน่อย วันใดที่เขาไม่รัก ยังมีฉันที่อยู่ ถ้า หากรักเป็นดังข้อสอบ ฉันคงไม่ใช่คำตอบ ที่ได้คะแนนเต็มร้อย
มันเหมือนขาดอะไรไปอ่ะ
หากแต่ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่ง
หรือมัน มันเป็นนิยายปะหรือมันเป็นบทเขียนใหม่
อยากให้เธอหันมองสักครั้
คืออยาก คือ อยากไปอ่านเล่มเลยอ่ะเพราะว่าแบบ
ง
อารมณ์มันประมาณไหนอ่ะคือตอนนี้มันมันขัดใจกูมาก
หากข้อที่เธอมั่นใจ
คือกูไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะแบบเพราะบทเป็นแบบนี้หรือเป็นเพราะแบบนักแสดง
ไม่รักเธอ
ไอ้นักแสดงทุกคนคือหน้าตาดีนะแต่มันจะมีแบบความแบบ ไม่ได้ใช่หน้าตามันเป็นเรื่องของแบบ acting บางคนอ่ะ
พวกผมสองคน ขอพูดอะไรสักหน่อยนะครับ
เออยังไง
คือพวกผมทั้งสองคน ทำตัวไม่ดีกับครูภาคิน และพี่เตชินครับ พวกผมทั้งสองคน อยากจะขอโทษทั้งสองครับ
พวกผมสัญญา ว่าจะทำตัวให้ดีขึ้น และจะเชื่อฟังคำที่พี่พูดทุกอย่าง และพวกผมสัญญา
มึงเอาจริงถ้าเป็นโรงเรียน
ว่าจะเอาแชมป์ว่ายน้ำและแชมป์วิ่ง
จริงๆอะมึงทำแบบนี้ได้ปะ
มาฝากพี่ๆให้ได้ครับ
คือถ้าเป็นโรงเรียนกูอะ อาจารย์ด่าแล้วนะ คือเดินขึ้นไปแบบเนี้ย
เข้าที่ เตรียมตัว ระวัง
ฮะ คือคืออะไรคือสะดุ้งอะไรก่อน คือคือเกิดอะไรขึ้น กูงง coming soon จ้ะอ่ะมา อ่ะ พวกแกเข้าใจคำว่ามันมันงึดลายปะ คือฉันไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะแกเข้าใจปะ คือ รอติดตามชมค่ะรอติดตามชม อืม คือพูดได้แค่นี้จริงๆคือไม่แบบ รอติดตามชมค่ะ